หน่อยซุ่มก็ได้เนาะ
เอาบ่จะเข้านี้
มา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 
บ่
เอาของไปไว้
อ่าถุงละยี่สิบคร
ขายครับผมัขายขายขาย
บครับครับถุงละยี่สิบครับผม
เจ้าเจ้าเจ้าบ่ต้องห่วงครับ
ยี่สิบกีบแต่ว่าจ้า
คือตลาดลาว
ผมสุรสกับเบิดหลายแล้วครับนี่
เอาไอ้ฟุกไอ้ฟุกไอ้ฟุกแบงค์แก้วแบงค์แก้วแบงค์แก้ว
คือตลาดสปป.ลาว
เอาบ่กีบเลย
แบงค์แก้วแบงค์แก้วไอ้มานาคนนี่
คือจังตลาดอยู่แถวแถวๆอัน
อ่าให้มานะก่อนเนาะ
เออมัน
อย่างมัดไว้เนี่ยเบาอะไรปะนะเอาที่ออกอีกแล้วอย่างมัด
เอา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  เอาเอาม่วงน้ำบ่
เอาบักม่วงดีกว่าบ่ว่า
เอาบ่ครับไปเจอบ่ครับป้อมมาได้ครับต่อคิวกับมาเลยครับผมถุงละยี่สิบ
เอาไปเอาไปทั้งของเลย
เอาบักม่วงมาแน่
บาทถุงละยี่สิบบาทครับ
โอ้มีฮอดแจ่ว
เอาม่วงเรื่องขมิ้นนะนี่
เออเลิศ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 
สดสดจากสวนครับสดสดจากสวนครับชิมบ้างบ่พี่ชิมบ้างบ่ครับ
แต่ว่างานคือไกลแท้วะ
ชิมบ้างบ่ครับ
เก็บมาบางอัน
ชิมได้ชิมได้ครับพี่ชิมบ้างบ่ครับ
เก็บมาบางเดือนบางหันนี่ครับ
ไอพี่ชิมชิมบ่ครับป้อมครับผม
ผู้ขายคือ
ฮะ
คือขี้เหล้าแท้น้อผู้ขายนี่เนาะ
เราตัว
เสียง
ดิบๆบ่มีบ่
อ่ะอ่ะอันนี้เจ้าเจ้า
เอาไว้เอาไว้ไว้
เจ้าเจ้า
บ่ลองเนี่ยบ่
ลาก่อนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวบ่ลองจังหน่อยแน่
จักสองหน่วย
อ่าเดี๋ยวให้พี่ก้าด้วยให้พี่ก้าด้วย
บักขามป้อมหรือบักทันเดะนี่
เอาแม่งแม่งแม่งกันแม่งกัน
มะขามป้อม
ขามป้อมอีหลีบ่เดะนี่
คำป้อมครับคำป้อมคำป้อมไม่หนีครับผม
เอามะม่วงเลยเด้อ
ครับครับครับผมโอเคครับ
บ่แม่นบักทัน
อย่าเอาหลายเด้ออย่าเอาอย่าเอาหลายเอาพอแล้ว
เอาอีกปะ คำป้อมหรือเปล่า
เครื่องหนึงพ่อ คือจังลงท่านเนาะสู มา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 
มามาครับผมครับป้อมยี่สิบครับมะม่วงหน่อยละสิบบาทครับผมมาชิมได้ครับพี่ชิมผมครับครับชิมชิมชิมครับผมเดี๋ยวให้เจ้าครับให้เจ้า
แซ่บบ่คือได้ฮอดถุงแซ่บบ่ แซ่บแซ่บบ างนี่คือเซลล์ขาย
ครับนี่ครับ
แซ่บก็บ่เก็บไปกินเองจ้ะ
ประกันเถอะเดี๋ยวนี้
ฮะ
มันเป็น
เว้าเก่งเนาะเว้าเป็นเออ
คือเซลล์ขายบ่มันแซ่บก็อยากแบ่งผู้อื่นกินนะเนาะซิมเบิ่งครับ
พี่ครับพี่ครับสองสองหน่วยมิตรนเมืองครับพี่ครับผม
ไผว่า ไผว่าแจ่วบ่แซ่บซิมเบิ่งเลยครับอ่ะซิเอาไผสิซิม
สามารถ ผมมะม่วงยี่สิบโอ้
ซิมแจ่ว
ป้อมยี่สิบครับมะม่วงสิบครับ
โอ๊ยตาหน่ายเดะเนาะ
หน้าตาแม่แล้วเหรอมั้ง
ผม มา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 ครับผมมา
ซิมบ่
เนี่ยหันหัว
ได้ครับผม
มาครับแปะส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งไผสิซิมไผว่ามันบ่แซ่บไผว่ามันบ่แซ่บซิมได้เลย
เมย์เขาจะ
ครับป้อม
ครับผม
อะฮะตักใส่ถุงให้แหน่พระเอก
ครับครับป้อมยี่สิบครับ ครับครับป้อมครับผม
ยาย
ข้อยมีถุงยางอยู่
หูแล้ว
ตักใส่ให้แหน่
เวลาผลไม้มาขายไปตลาดก่อนเฮาก่อนก่อนจะไปงาน
บอกพี่ให้พี่กล้าแน่น่ะ
เนาะ
โดย
ไอ้ปอพี่กันกีตาร์เนี่ยเอาถุง
โดย โดย โดย
โดยแปลว่า
โดยไม่ว่าจะโดย
โดยโดย
โดย
โดยโดยภาษากระเทย
เอาครับผม
ภาษาลาวแปลว่าจ้า
ขอบคุณโอ๊ยผมบ่เอาบักขามป้อมครับ อั่น พยาธิผมบ่มี
เพื่อมากกว่าไข่แน่น
ไอ้ฮอ ไอ้ฮอด
โอ้อันไอ้วัดป่ะ
ตั้งได้ล่ะ
ไอ้ฮอดเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาบักขามป้อม
อันไอ้ไอ้ตรงนึงป่ะ
โอ้ย
เพิ่นสิไปถ่ายพยาธิเพิ่นว่า
โอ้ยอย่าว่าเถอะเอาล่าพี่น้องไปแล้วครับพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เมียนอยู่ของผมมันจะบอก
มันหลายคลิปเลย
อันนี้เสือไปกินยาแก้ไอ
ถ่ายรูปให้หรือยัง
อัน
นี่แหละคลิปแรกของมื้อนี้
ใช่ละเดี๋ยวดิอ่ะ
พู้น ไปพู้น
เป็นไรครับ
ยัดเยียดช็อป
กินแล้วนอนบ่ได้ครับ ผมมือขี่แตกแน่นอนครับ
เอาไว้กินเอาไว้อันเอาไว้ในกระลังดีกว่า
ขอบคุณบักหลาหลายๆได้อน้องกดเด้อกับทีมงานรถคันนี้ล่ะขอให้ขี่แตกวัตถุผู้ทุกคนนั่นล่ะ
เอาเสื้อพี่ให้แม่เดี๋ยวนี้
จังหวะปวดท้องอยู่นี่
ให้มาเท่าใดก็ให้ขี่แตกวัตทุกคนเด้อล่ะเด้อ
เอาหนู ลูกกระป้อนใส่พี่ให้แน่
ก็คือสิบ่ได้กินแล้วล่ะ ก็คือสิเอาขึ้นแล้วล่ะ
แล้วขอบตัวเองพี่
อั่น เพิ่นเอาออกมาจากวัดป่าเพิ่นมาแต่อั่น
อันนี้อวยพรแมันบ่จ้า
วัดภูพระลานสูงนั่นเพิ่นเลย
ที่ฉันนั้นทำผิดไป
จังว่าอันอันงานอะไรล่ะสิริพจน์ตุ๊กตาไม่ใช่
แผ่มาให้
อุ้ยเอาไฟตัว
ตุ๊กตาเนี่ยเต็มลังรถอยู่นี่
อยากขมูขี่
เอ้า อันนี้บ่ทันไปฮอดพู้นบ่เดี๋ยวนี้
อุ้ยลืมผ้าเช็ดตัว
โอ๊ยเนาะ เอาของก่อนพี่น้องเอ้ย ลืมฮอดของของของ
เฮ้ย กูเดินไปถึงห้องน้ำแล้วกูก็ต้องกลับมาใต้เวทีกูลืมเลย
กูกำลังว่าสิย่างไปเอานี่ล่ะ ก็ถ่ายคลิปอยู่ว่าสิถือไปนำก้น เข้าใจบ่
อุ้ยไปซื้อน้ำก็เลยซื้อน้ำไม่น้ำ
มามาสิถือ สิเอาบักม่วงใส่ถัง
มันย่างไปว่าหอของน้ำ เกต
ลงป๋า
ทำไม
ยาวน้ำเลยลูก
อยู่อันห้องน้ำฟังผลพอ
ฝั่งพู้นพ้อแบบเลิศ ฝั่งทางนี้ ห้องน้ำร้อยห้อง อลังการงานสร้าง แบบนอนแช่ก็ได้เลยพ้อ
จ้า
มีอยู่จ้า มาหลายลอง ลองหลายรอบแล้ว
โอ้ย เนี่ย ฟองใครอะไรมันแรงเสียเงินที่บาท
คราบดำดำมันติดผ้า กะยังมีปัญญา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บ่ถนัด เออ สว่าเนี่ยท่อน
ว่า
ซักออกก็ได้อยู่ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มารักษาความสงบให้เด้อนะครับ เพิ่นมา อั่น รักษาอยู่เทิงเวทีอีกเวทีหนึ่งให้พี่น้อง มันมีสองเวทีนะครับ
โอ้ไปซื้อน้ำ
วันนี้คนเยอะอยู่นะ
เยอะมันคนแบบโบราณเนาะ
วะ เอ้า มื้อนั้นประถมเขาแฮ่งว่าคนน้อยน้อยหนึ่ง เขาไม่ค่อยมาดูหมอลำแถวนี้ เขาไม่ชอบ
น้ำอื่น เป็นแม่เนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเหรอ โอ๊ย แต่วันพู้น มันเป็นอย่างอื่นล่ะมั้ง มันเป็นอย่างอื่นแล้วแหละ
ให้น้ำเปล่าหน่อยค่ะ
ถ้าผมมันขายตามสั่งแต่ว่าปิดอะไรนี่
ยิบเลย มันก็เหลือเร็วเลย วะมือมันไก่ค่ะพ่อ โอ้ยานบ่ยานบ่ฮอดยานบ่ กรุงเทพ
มื้อนี้ก็ขายอีกคือเก่าล่ะเอื้อยเอ้ย อันเก่าหั้นล่ะ
นี่ไงงานนี่ ผม
ระเบียบ ประถม จักแหล้ว ว่ามันย่างซื้อของ
ทั้งหมดกับมี่เด
พยายามเอาเส้นกลางนี่มาพี่
ขออนุญาตลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไปหาอาบน้ำก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ปิดแล้ว